อืมอืมอืม
ขึ้นไหม มันขึ้นไหม
แต่ดูน่ากลัว โอ้ บ้านผีสิงมีหลุมศพไหม มี นก ผีสิงก็มีผีกระหังด้วยนี่แหละ แต่กระหังอ่ะมัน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 อยู่ประเทศไทยใช่ไหมเนี่ย เนี่ยเป็นประเทศไทยฮาโลวีน เนี่ย คือมีผีกระหังผีญี่ปุ่น แต่เนี่ยผีไทยเฟสไทย
Help on
ผีไทยอยู่ในนรก
เอ่อ มาแล้วค่ะ โอเค เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว <laughs> ค่ะ D O D อ่า ตะกี้เล่นอันนี้เนาะ
แต่รู้สึกมีโรคจิต
นี่ Hair อุ้ย
อ๋อ ดีจัง
กดเข้าอะไรเนี่ย
ไอวิญญาณเหรอ ไอไอวิญญาณนั่นเหรอ
ไม่
เอ๊ะทำไมหน้าหน้าต้นไม้ทำไมมันหน้ามันเหมือน
ให้กดเว้น
creeper จังเลยอ่ะ แต่ว่ามันก็ดูเหมือนไปนิดหน่อยนะ
ได้สิ นี่คือ
เขาเรียกว่าต้นไม้ creeper
นี่คือคนคาเรน
ใช่ไหม
คาเรน
มันก็ระเบิดไปได้
มีคนคานะ
แต่ ตามตัวได้
ทำตัวน้องสาวคุณคาเรน
แต่มี แล้ว
การบ้านเท่าภูเขา ความโง่เขา
แล้วแล้วแล้วไฟไม่มี
เท่าจักรวาล หมายถึงอะไรอ่ะ มาไลฟ์แบบมาว่าอย่างนี้มันไม่ได้นะคะ เคยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ
มีคนซื้อไม้บ้านหลังนี้
การบ้านก็การบ้านคุณค่ะ
ก็ มากันสอง มากันสองคน อีกคนยังอยู่ในรถ
อืม
ส่วนผีอ่ะมีหกตัว
นี่คนมิก คนมิก
ส่วน
คนมิก
ฝั่งส่วนซอมบี้ก็มี
อังกฤษ เอ่อ
ซอมบี้ผีก็มี
ช่วยคุยภาษาอังกฤษ ช่วยพูดภาษาอังกฤษเหรอ
ต้องสีตรงโตอะไร
อืม ก็พูดได้นิดหน่อย
ก็มี เห็ดก็มี
I came from
เห็ด เห็ดไม่ใช่เห็ดน้อย
the get up พูดได้แค่นี้ค่ะ
น่ากลัว
เราต้องไปเรียนรู้มาเยอะๆ
เห็ดเห็ดเลย ไม่เจอตัว ส่วนไม่เจอเห็ด เห็ด แล้วมีไฟด้วย ไฟขึ้นมา
มีแต่ผมที่ไว้ใจได้ ที่ไม่ยาก นี่คือพี่สาวของวีนา ภาพวิดีโอยังไม่ถึงสามเลย อะไรของคุณเนี่ย กับภาพปกติป่ะ มันไลฟ์สดมันก็ตั้งได้แค่ วันที่ปก แต่มันไม่ได้ตั้งกับอะไรนะ ไอ ภาพขนาด
และและมีตะขาบไหมอ่ะ แล้วบ้านบ้านผีสิงมีตะขาบไหมมี เนี่ยตะขาบเหมือนตะขาบมันอยู่มันอยู่บนบ้านโล
ทำไงตัดต่อให้เก่งแล้วก็เป็นมิติด้วยนะ
เดี๋ยว
อืม
ตะขาบอีก
คือช่องคุณคานะ
ก็ต้อง และก็ต้องเจอ ยาฆ่าแมลงแมลงมันกลัวยา <laughs> กลัวน้ำ ยาฆ่าแมลงทำมาจากน้ำ ส่วนปิงไม่กลัว ไปดูบ้าน
ตัดต่อช่องคานะ
ไม่ตกไปดูบ้าน อืม ดังนั้นไปที่
ผู้ติดตามพี่เยอะมาก
ไปที่
เยอะจริงๆ
ไปที่ทะเลละกัน
นี่ อันนี้คือช่องอะไรไม่รู้นะ
ข้างบนด้วย
อาจจะเป็นช่องเดียวกับช่อง คุณเวียดนามแน่นอนเลย เพราะว่า ภาพวาดนี่ยังเหมือน ช่องคุณเรน ช่องคานะ ในช่องคานะ
น้ำ
อยาก
บ่อน้ำอยู่ไกลไหม
อยากอยากตัดต่อเกมแบบคุณคานะคือเป็นแบบนี้นะคะ
อยู่ไกล ไปทำไมก็อยู่ไกล
เบาเสียงก่อน
ตายแน่ ภาคนี้ต้องทำที่ ตรงนี้เรียนถูกไฟใช่ไหม
อยากตัดต่อแบบนี้ค่ะ ผมที่ไว้ใจได้
ขอเรียน
แต่เป็นติดลิขสิทธิ์
เออ
แต่ไม่ต้องกลัว ติดลิขสิทธิ์ค่าเขามีใบอนุญาตนะ คือ คือโล่ง คือแบบว่าใช้ได้นะ ช่วยแนะนำหน่อยว่ามันตัดต่อยังไงคะ คืออยากได้วิดีโอแบบนี้ คือตัดต่อของสไตล์ตัวเองมันรู้สึกว่าธรรมดาไป สักคำรัก พอ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ติด แล้วก็ช่องคนเวียดนามนะคะ อืม ทำมากี่ช่องแล้วเนี่ย รู้สึกว่าจะหลายช่องแล้วล่ะ ชอบวิดีโอนี้จัง
Lazada จัดเต็มให้ลูกค้าใหม่ป้ายแดงแจกคูปองส่วนลดรวม ห้าร้อย บาท แถมเก็บง่ายใช้ได้
น้ำเนี่ยใช่น้ำในตัวในคนโอ้สามน้ำได้แล้ว น้ำมาซื้อคนก็เล่น เฮ้ย
เขาพูดไทยคำได้คำเดียวก็คือ แบบหนึ่ง
นี่
เขาพูดทางเขาพูดไทยคำแรกคำเดียวประโยคเดียว
พี่เอ้ย
นี่นี่นี่ไอทีเอ้ย <laughs> พูดได้คำเดียว
โอ้ใส่ใครบ้างคะเนี่ย
ก็สายชาร์จพี่อะหัวสีขาวอะ ภูมิใจสิ่งนี้สุดๆ แบตตันสิงคโปร์กับฟิสแบตตันไทยแลนด์ใครมันเหนือกว่าใคร
ขึ้นรถทัวร์
เมริกเมริกวันน่ารัก
แบบใส่ เป็นนั่งนั่นนะ
วาดรูปต่อ
ไปดูหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่กล้าพูด
เขาก็ได้ยินเสียงแล้วแหละ
อืม
ตอนนี้มันพิมพ์คอมเมนต์ขึ้นไหมคะ คอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะ อ้าว
ไม่มีคนดูไง
มีแต่ไลค์ดูนี่
กดไลค์เพื่อ แล้วไม่มีคนดูล่ะ น่าจะมีคนดูก่อนแล้วค่อยกดไลค์ทีหลัง อุ้ยแมลงวัน ใครก็ได้ช่วยดูคลิป คลิปทีช่วยดูไลค์ทีเฮ้ ไม่มีอะไรไม่มีคนดู นี่ เป็นหนูถ้าไม่มีคนดูนี่จบคลิปไปละ จบคลิปแล้วก็ยกเลิกลง ยกเลิกไม่ได้ ลบคลิปลง
นี่มาแล้วหนึ่ง
ใครอะ
ไม่รู้
คารีหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่น่าใช่ คอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะ คนมาดูทีหลัง
ไม่มีคนจะดูแล้วค่ะ เดี๋ยวจ้า นั่นอะไร ตาเหรอ
อืม
<coughs> ดูมีความสุขนะ
เหมือนแม่โตหน้าอกใหญ่เกิน โตมากูก็หน้าอกใหญ่ขึ้น
อะไร
ก็ตาไง
ไม่หมายถึงไอ้ตรงขีดขีด
ก็ขีดใต้ตาไง
มีอ๋อ <laughs> ไม่มีใครคอมเมนต์เลยอ่ะ
มีอยู่แต่ก่อน นี่มาแล้วสอง
เฮ้ยมาสองคน เม้นให้หน่อย ไม่มีกำลังใจ นั่นแหละ ไม่มีกำลังใจแล้ว
เฮ้ น่ารัก
น่ารักจริง
ดม
อย่าพูดเรื่องเรื่องนั้นแหละ ไม่เข้าท่า
ยัง
ตัวใคร จมูกเหรอ อันนั้นคืออะไร อ๋อ ฮะ
อืม
อืม
หนึ่ง โอเค ไลฟ์แค่นี้ก็พอละ
มีมากี่คน
หนึ่ง
<laughs>
หนึ่งแล้วก็สอง หนึ่งแล้วก็สองเงี้ย ไปแล้วค่ะ
อืมไปแล้ว